안녕하세요 สวัสดีค่ะ KT.VISA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสถานทูตอีกแล้ว วันนี้ก็มาพาคุณลูกค้านะคะ รับวีซ่านี่ค่ะ ประเภทอะไรเอ่ย
ท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ พี่หนิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่ารอผลนานไหมคะ
ก็1เดือนเต็มๆใช่ปกติก็ตามเวลาที่ทางสถานทูตกำหนดไว้เลย1 เดือนค่ะ
1 เดือนใช่ตอนนี้ ใช่ใช่เป๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไร
เป็นอาจารย์ค่ะ
เป็นอาจารย์แล้วก็รู้จัก
ค่ะ
KT.VISA ได้ยังไงคะ
ก็ออนไลน์อะค่ะก็เข้าไป search ในเข้าไปใน Google อะค่ะก็เจอที่แรกเลยที่ป๊อปขึ้นมาก็สนใจก็ลองคุยกับเอเจนซี่ดูเอเจนซี่น่ารักตอบไวแอดมินติดต่อดีค่ะค่ะ
Google แล้วก็ประทับใจให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
โอ้ให้10เต็ม10เลยค่ะเพราะว่าน้องดูแลดีมากแล้วก็
ขอบคุณ
มีอะไรก็รวดเร็วอะค่ะติดต่อได้ทันทีเลยก็ไม่ทิ้งลูกค้าจนกระทั่งวันรับก็ติดต่อช่วงระหว่างนั้นขณะที่เรากังวลว่าเราจะได้หรือเปล่าก็สอบถามดูก็น้องเขาก็ดูแลเต็มที่อะค่ะค่ะไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ
ใช่ขอบพระคุณมากค่ะก็ลูกค้าท่านไหนติดต่อมาเราก็ดูแลแบบนี้ให้ทุกเคสเลยนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
จะได้บินแล้วเดินทางวันไหนนะคะ
วันที่15ค่ะ
แง่15นี้จะบินแล้วนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย